นี่ครับโอ้ใหญ่เดี๋ยวลุ้นหัวน้ำกันพี่น้อง หวังว่าจะมี ครับเดี๋ยวควันใส่ก่อนเดี๋ยวตอด สวัสดีพี่น้อง มื้อนี้พามาเอาเพิ่งเด้อผมมาอยากเห็นเมื่อเช้านี้ เลยโทรเอื้อนไอ้กบมานะครับ กำลังเฮ็ดกระบองเอาเพิ่งกันอยู่ <laughs> พันอีกทางฝั่งเราเพื่อนเอื้อนกระบองเด้อครับเนี่ย ครบตีผึ้งนะครับ บองเอาผึ้งเดี๋ยวไปลุ้นกันอยู่ถึงต้นไม้ต้นนั้นนะครับ เดี๋ยวทายอินให้เบิ่ง หังก็น่าจะแก่แล้ววะครับเดี๋ยวลุ้นน้ำกันเนาะหวังว่าจะหมานพี่น้อง จัดไป ครับพี่น้องลุยกันเลย หอบแฮก หนาลื่นตื้นแต่ว่า โอ้ เป็นหางอยู่พี่น้อง นั่นเถอะครับเพิ่ง เห็นบ่ล่ะ เมื่อย รอไอ้กบแป๊บหนึ่ง กำลังขึ้นมาแล้วครับไอ้กบ เมื่อย เดี๋ยวไอ้กบมาฮอดฮอดจัดเลยครับหวังว่าจะเห็นเด้อพี่น้องเด้อนะ ได้สำนี้ละมุม มาแล้วครับ ใกล้แล้ว หมดถึง2 เมตรแล้วห่างกันจุดก่อน เอาครับ ไฟแช็กอยู่ในถุงเบิดเส้นวะ เป็นแบบใด ไปลุ้นกันเบิ่งพี่น้อง ขาวลากเดี๋ยวมั้ย เป็นไปได้ยาก เฮ้ย นี่ครับโอ้ใหญ่เดี๋ยวลุ้นหัวน้ำกันพี่น้อง หวังว่าจะมี เดี๋ยวควันใส่ก่อนเดี๋ยวตอด <laughs> ลุ้นน้ำไปนำกันครับ ใหญ่มาก โอ้ ลามคนเด้อแม่ โอ้ หัวลามปะ เห็นบ่ครับ
หัวน้ำติดตา
ได้จากเล็กจากหน่อยครับขอจากโลก็ยังดีครับ ช่วงนี้ต้องการน้ำผึ้ง โอ้ โอ้เป็นแมงว่ะพี่น้องได้พอรู้เนาะหนาวโห ลุ้นกันเบิ่งเราจะเอาบูเบิดครับเราจะเหลือไว้รอบสองกันผม จัดไป คัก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  ทางนั้นเอาแล้วเด้อพี่น้อง อยู่เลย ฮะ โหรอแล้ว ที่สอนพี่น้อง เห็นบุหรี่กล้อง เอาว่าที่สอนบ่งามว่ะ เอาไอ้เอาบ่ ตัดแมงออกก่อนครับ น้ำไหลใส่มือ มาบ่ดูเลย อ๋อ นี่กระแทงถุงขาด เจอพี่น้องเพิ่งตอด ฟันเหมือนมีไหม เป็นแบบได้ทั้งนั้นน่ะ
เอาทุกจุดแล้วก็
ฮะ
เอาทุกจุดแล้ว
ฉีกครับฉีกออก เอาก็ไฟลนแม่ไอ้มัดแน่นพูดเว้ย
น้ำ
ฮะ น้ำหยัง ฮะ
ความชื้นมันมี
มันมีน้ำได้ยังไง
ความชื้นมันมี
แบบได้ มีความชื้น ไหวบ่ครับ ไหวลงคนก็ได้
ส่วนดาว
ขอหังไปส่วนหนึ่งเด้อพี่น้องเนี่ย ได้ลงครับอันนี้บอกเอา ลงรอบสองกัน ไอ้กบบ่ไปแล้ว ลงมาแล้วเด้อพี่น้องก็ขอตัวอ่อนไปบางส่วนนะครับเนี่ยก็ถือว่างามอยู่เป็นรอบสองนะครับก็พอขายได้เนาะ อันนี้กับหัวน้ำครับก็ น่าจะประมาณ 6-7 ขีดครับปิดตางามอยู่น้ำนี่เหนียวเลยนะครับ แต่ว่าผมเผลอเอามีดไปแทงถุงตรงนี้เนี่ย <laughs> ที่ได้เปลี่ยนถุงด้วยเลย โอเคพี่น้องคลิปนี้กับสั้นๆนะครับขอบคุณที่ติดตามรับชมคลิปหน้าสิ ได้ไปบุกทางใดกันอีกอะ ไปลุ้นกันดูนะครับ ได้ฝากติดตามหนุ่มบ้านโคกนะครับทุกแพลตฟอร์มครับ YouTube Facebook TikTok นะครับส่วนไอ้กบกะผ่านกบ9ครับขึ้นไว้ตรงนี้ฝากติดตามแดนะครับ Facebook นะครับมื้อนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ